สวัสดีครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพเช้าวันอาทิตย์มาเจอกันอีกแล้ว ย้อนกลับไปสองปีน้ำท่วมใหญ่แต่น้ำท่วมคราวนั้นไม่ได้เกิดจากน้ำมากเกิดจาก ผู้บริหารบริหารผิดพลาด สื่อต่างประเทศสื่อไทยสื่ออะไรก็แล้วแต่ลงหมดเลยว่าเป็นการผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงของรัฐบาลทำให้เสียหายถึงขนาดนั้น สวนทุเรียนเมืองนนท์ แหลกลาน ส้มโอ นครชัยศรีแหลกลานไปหมดอีก เจ็ดแปด ปีไม่มีทุเรียน กินทุเรียนเมืองนนท์สามลูกหมื่นสองลูกหมื่นไม่มีกินรัฐบาลก็ถมเงินไปช่วยแต่โรงงานอุตสาหกรรมพ่อแม่พี่น้องที่เป็นคนไทยปล่อยให้มันตายหาไปอ้าวมาดูน้ำท่วมอีกแล้วดูภาพนี้ครับโอ้โห คาสโนวาหรือคาสโนหานนี่คาสโนหานนี่หน้าหนึ่งไทยรัฐเมื่อสองวันคาสโนหานไปตรวจน้ำท่วมชีโบชีเบแหมรู้สึกคนกลางร่มจะไม่ใช่น้องมะนาวน่าจะเป็นน้องมะพร้าวเพราะใหญ่กับมะนาวเยอะน้องมะพร้าวถามว่า คาสโนหานหรือเตี้ยสุพรรณเนี่ย โดน เว้นวรรคทางการเมืองบ้านเลขที่ร้อยเก้า ร้อยสิบเอ็ด ห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แล้วไปตรงนั้นเนี่ยไปทำอะไร องค์กรอิสระกกตนะไปไหน องค์กรอิสระกกตนี่ทุเรศที่สุดงานการไม่ทำ กินเงินเดือนจากภาษีอากรพ่อแม่พี่น้องอยู่มันสักอยู่แต่ว่าวันวันหนึ่งกินเงินเดือนไปแถมเปิดหลักสูตรด้วยหลักสูตรเกี่ยวกับการเลือกตั้งเอานักการเมืองมาเรียนและถามว่ามันจะไปให้ใบ ใบเหลืองใบแดงเขาได้อย่างไรในเมื่อมารู้จักกันหมดแล้วนี่คือประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่า ดูเติ้งเสี่ยวหานแล้วดูไอ้ป๊อตไอ้ป๊อตมันจะสร้างเขื่อนท่าเดียวไอ้ควายเอ้ยอยากจะบอกว่า มันเอาอะไรมาพูดว่าการสร้างเขื่อนเป็นการแก้น้ำท่วมต้องบอกว่าควายชัดๆไม่ได้ว่าเป็นควายแต่เขาเปรียบเทียบคนเป็นควาย ก็เพราะว่าควายมันเซ่อหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับวันนี้ไอ้ป๊อตมันออกมาบอกว่าสร้างเขื่อนเนี่ย จะป้องกันน้ำท่วม น้ำท่วมป้องกันเขาต้องปลูกป่า เขื่อนนะเขาสร้างเพื่อการชลประทานเขื่อนป่าสักอย่างนี้เขื่อนทั้งหลายแหล่เพื่อการชลประทานทั้งนั้นนี่ จะเล่นสร้างเขื่อนแม่วง ที่เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด เป็นแหล่ง ต้นน้ำ ของแม่น้ำหลายสายเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์เพื่อให้เสือไปกิน ไอ้ปอดเนี่ยส่งเสือออกนอกตอนเป็นอธิบดี กรม อุทยาน สมัยก่อนเขาเป็นกรมป่าไม้โดนปปชชี้มูลเรื่องกำลังจะส่งฟ้องยังมาบอกอีกว่าไม่รู้ว่าหมาที่ไหนสร้าง ป่าอ้าวพ่อแม่พี่น้องถ้าไม่เชื่อผมว่า ป่า แก้น้ำท่วมเขื่อนไม่ได้แก้น้ำท่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขื่อนแม่วงที่มันจะสร้างกันเนี่ยมันต้องการจะผลาญเงินตัดป่าไม้สักทำลายป่าไปดูคลิปนี้เลยคลิปทีเด็ดไอหมาที่ไหนสร้างป่าแล้ว ไอ้ควายที่ไหน บอกว่าเขื่อนแก้น้ำท่วม
Hot Shot Special Scoop.
สองสามวันที่ผ่านมามีคนเรียกผมว่าไอ้ปลอดหาว่าผมนี่ไม่รักป่าไม่รักสัตว์ป่าต้องพูดอย่างนี้ฮะว่าไอ้คนพูดเนี่ยมันบ้าหรือเปล่าวะ ผมนี่นะครับเป็นอดีตอธิบดีกรมป่าไม้เป็นถึงห้าปีอธิบดีกรมป่าไม้เนี่ยไม่รักป่าไม่รักสัตว์ป่าเนี่ยมีหรือมีหรือเปล่าวะเออแล้วที่บอกว่ารักเนี่ยรักมากกว่าผมเนี่ยเอาอะไรมาพิสูจน์เอาอะไรมาพิสูจน์บอกว่าต้องรักษาผืนป่าตะวันตก ผืนป่าตะวันตกนะหมาคนไหนเป็นคนสร้างไม่ใช่ไอ้ปลอดประสบเหรอหมาคนไหนเป็นคนสร้างไม่ใช่ไอ้ปลอดประสบเหรอผมเป็นคนประกาศให้มีผืนป่าตะวันตกเมื่อสิบเจ็ดปีมาแล้วเพราะผมบอกว่าป่าเล็กป่าน้อยอุทยานเล็กอุทยานน้อยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเล็ก น้อย สัตว์มันไม่รู้เรื่องหรอกว่าอุทยานอะไรเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอะไรต้องบริหารผืนป่าใหญ่เรียกว่าผืนป่าตะวันตกผมเป็นคนก่อสร้างไม่ใช่พวกลือพอคิดจะทำทำไม่ได้ไม่มีสตังค์ก็คนนี้แหละไปเดนมาร์กไปขอฝรั่งอยู่ช่วยเมืองไทยมานานแล้วเกี่ยวกับเรื่องปลูกต้นสนมาช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรทางป่าตะวันตกหน่อยได้ไหมฝรั่งบอกได้ได้ก็เกิดผืนป่าตะวันตกขึ้นพวกที่ด่าผมน่ะตอนนั้นน่ะสิ้นกลิ่นน้ำนมหรือยังสิ้นกลิ่นน้ำนมหรือยัง
ครับผมครับใช่แล้วครับที่คุยกันอยู่เนี่ยแหละครับเขื่อนแม่วงครับเขื่อนแม่วงนะครับจะก่อสร้างในอุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับนั่นแหละครับอุทยานแห่งชาติที่เขาเอาไว้ให้เป็นป่าไว้อนุรักษ์นู่นนั่นนี่ครับอันนั้นนะครับเขื่อนแม่วงนะครับเป็นเขื่อนที่มีโครงการจะสร้างมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับแต่สร้างไม่ได้สักทีครับเพราะว่าติดปัญหาเรื่องรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมไม่ผ่านนะครับ อี ไอ เอ ครับ Environmental Impact Assessment นะครับก็คือการที่จะสร้างเขื่อนหรืออะไรก็ตามนะครับที่ต้องทำลายสิ่งแวดล้อมจำนวนมากนะครับจะต้องทำการวิเคราะห์กันซะก่อนนะครับว่ามันจะคุ้มกับการที่ป่าเนี่ยมันเสียไปไหมครับและจะชดเชยแก้ไขผลกระทบจากการใช้ทรัพยากรได้ดีแค่ไหนและโครงการเขื่อนแม่วงเนี่ยนะครับก็ถูกลงมติถึงสามครั้งนะครับว่า ยังไม่ผ่านครับที่ไม่ผ่านเนี่ยนะฮะก็เพราะว่ากรรมการเขาว่าการศึกษายังไม่รอบด้านครับไอ้ข้อมูลต่างๆที่เขาหากันมาเนี่ยนะครับมันยังโน้มน้าวให้คณะกรรมการเนี่ยเขาเชื่อไม่ได้ว่างั้นแหละครับแต่บังเอิญบังเอิญนะครับมันเกิดน้ำท่วมใหญ่ขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับที่จะหาเรื่องสร้างเขื่อนสัก สี่ห้า อันนะครับเขื่อนแม่วงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละครับอภินิหารเนี่ยมันเลยเกิดขึ้นครับผลการศึกษา อี ไอ เอ รอบใหม่เนี่ยนะครับมันยังไม่ทันออกเลยครับจะออกปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยแต่ครม.เนี่ยอนุมัติงบประมาณก่อสร้างเขื่อนไปเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทแหมเสียงแห่งความเป็นหนี้เนี่ยมันช่างไพเราะเพราะพริ้งสนอโสดดีจริงๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาละครับสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะครับเพื่อความเจริญยั่งยืนวัฒนาสถาพรของประเทศสารขันของเรานะครับปัญหาน้ำท่วมเป็นสิ่งที่มันต้องกำจัดให้หมดไปจริงไหมครับงั้นกู้เงินมาสร้างเขื่อนครับเพราะเขื่อนเนี่ยแก้ได้ทุกปัญหาครับเขื่อนแม่วงเนี่ยจะแก้ปัญหาน้ำท่วมในลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้หรือไม่จากตัวเลขอย่างเป็นทางการนะครับที่ทุกฝ่ายยอมรับกันนะครับเขื่อนแม่วงเนี่ยสามารถรับปริมาณน้ำที่ท่วมในที่ราบภาคกลางได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลองนึกภาพนะครับว่าไอ้น้ำที่มันจะมาท่วมนี้เนี่ยนะครับมันมีปริมาณหนึ่งแกลลอนนะครับแต่เขื่อนนี้เนี่ยมันรับน้ำได้แค่ หนึ่งแก้วอะครับ แล้วไอ้น้ำที่เหลือจากหนึ่งแกลลอนเนี่ยมันจะไปไหนล่ะครับเราก็เข้าใจนะครับว่าคุณเนี่ยไม่ได้จะสร้างแค่เขื่อนเดียวนะครับคุณจะสร้างหลายเขื่อนมากๆแต่ถ้าแต่ละเขื่อนเนี่ยที่คุณสร้างเนี่ยมัน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านแล้วมันรับน้ำได้แค่แก้วเดียวอย่างเมื่อกี้ครับ คุณจะต้อง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านคูณเท่าไหร่บ้างล่ะครับสรุปว่าแม้จะสร้างเขื่อนแม่วงแล้วนิคมอุตสาหกรรมแถวอยุธยาก็ไม่น่ารอดน้ำท่วมปีนี้อยู่ดีแหละครับจากตัวเลข อี ไอ เอ เช่นกันนะครับเขื่อนแม่วงครับจะสามารถรับน้ำท่วมแถวๆนั้นเนี่ยได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยนะครับก็จมน้ำเหมือนเดิมเลยครับดูทีท่านะฮะเกษตรกรแถวนั้นน่าจะปลดหนี้ได้ในเร็ววันนี้แน่นอนเลยครับสมมุติว่าจะดื้อด้านสร้างให้ได้นะครับแบบไม่มีเหตุผลนะแบบอยากได้โอเคปะเหมือนคนกรุงเทพอะครับอยากได้ iPhone iPad iMobile ไอ้ยาไอ้เหี้ยทั้งหลายเนี่ยนะครับพวกแม่งเนี่ยอยากได้อะไรที่ไร้เหตุผลเต็มไปหมดเลยกูก็อยากได้เขื่อนมั่งอะโอเคปะอ่าโอเคโอเคให้ก็ได้ให้ก็ได้แต่ทำไมครับทำไมต้องไปสร้างตรงที่มันสร้างยากสุดๆแพงสุดๆรับน้ำได้นิดเดียวสุดๆเนี่ยทำไมครับทำไม ครับผมครม.เนี่ยก็อนุมัติการสร้างเขื่อนแม่วงนะฮะในบริเวณเขาสปกกะนะฮะ เขาศพกกครับข้อมูลจากกรมชลประทานนะครับเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับบอกว่ามีทางเลือกที่ตั้งเขื่อนแม่วงก็คือบริเวณเขาศพกกนะครับและเขาชนกันครับซึ่งเขาศพกกนะครับอยู่ในเขตวนอุทยานแห่งชาติครับแต่เขาชนกันอยู่นอกเขตอุทยานครับที่เขาชนกันนั้นนะครับเก็บน้ำได้มากกว่าค่าก่อสร้างถูกกว่าแต่มีคนเข้าไปจับจองพื้นที่ทำการเกษตรเต็มแล้วครับซึ่งเป็นที่ของใครบ้างเนี่ยเราก็ไม่ทราบนะครับก็เลยเลือกสร้างเขื่อนที่เขาศพกกซึ่งก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินักการเมืองท้องถิ่นนะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนพวกอบตอบจต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นป่าเสื่อมโทรมครับมีแต่ต้นสักง่อยๆอยู่แค่ไม่กี่ต้นนะครับเสือเสือไม่มีไม่มีเอออย่างมากเนี่ยก็มีเก้งกวางค่างแว่นอะไรพวกนี้หรือไม่ก็ชิวาว่าปากเปราะนะครับที่โดนเอาไปปล่อยอยู่สักสี่ห้าตัวแค่นั้นแหละครับครับหมาหนีตายจากเวียดนาม เขื่อนแม่วงเนี่ยไม่ใช่เขื่อนที่เอาไว้ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับแถมเนี่ยไม่ได้ช่วยให้มึงเนี่ยไม่โดนน้ำท่วมด้วยนะครับแถมยังทำให้มึงเนี่ยนะฮะเป็นหนี้ต่อหัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแค่ไอ้เขื่อนบ้านนี่อันเดียวนะครับก็แดกล้างแดกผลาญเข้าไป หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านแล้วนะครับ จากเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายพลังงานนะครับไฟฟ้าส่วนมากในประเทศเรานะครับเกือบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งเนี่ยนะครับมาจากการเผาก๊าซธรรมชาติครับ สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาจากถ่านหินนำเข้าครับอีก แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เกิดจากการเผาลิกไนท์นะครับแบบที่แม่หมอครับนำเข้าจากลาวอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเผาน้ำมันเตา ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและอะไรเอ่ยครับอีก สามเปอร์เซ็นต์ นี่ไงตัวเองพลังงานน้ำดังนั้นนะครับเขื่อนเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกับไฟฟ้าในห้างนะครับสรุปแล้วนะครับเขื่อนแม่วงเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาน้ำท่วมไม่ได้แก้ปัญหาความแล้งไม่ได้ทำให้เกิดการผลิตไฟฟ้าเพิ่มแล้วมันมันดีกับใครบ้างวะเนี่ย
สิ้นกลิ่นน้ำนมหรือยัง
Hot shot 白千是个。
ชัดไหมครับพ่อแม่พี่น้องแล้วถามว่าน้ำที่เหลือไปไหนก็มาบ้าน พ่อแม่พี่น้องพวกกูนะสิส่วนมึงก็สวาปามไปหมื่นกว่าล้าน เห็นไหมครับว่ามันเลวเลวโคตรโคตรหรือโคตรโคตรเลว วันนี้ทำอะไรได้ทุกอย่างแล้วครับ ไม่ต้องเกรงกลัวกฎหมายใดๆเพราะเขาอยู่เหนือกฎหมายพวกเราเท่านั้นถึงจะต้องทำตามกฎหมายไม่ใช่สองมาตรฐานมันไม่มีมาตรฐานเลยดูเรื่องเขื่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเข้าใจแล้วนะครับเขื่อนทำไฟฟ้าได้ สามเปอร์เซ็นต์ เอง เขื่อนเนี่ยเขาทำเพื่อการเกษตรไอ้เวรแล้วจะต้องไปทำลายป่าไปทำลายเพื่อจะมาทำการเกษตรแล้วมันทำได้หรือเปล่าหมื่นกว่าล้านไอ้บ้าไอ้โหเห็นหน้าไอ้ปลอดแล้วขอโทษนะครับอุจจาระไม่ออกครับต้องไปกินก้านตองครับเอ้าเรามาดูเรื่องกีฬามั่งนี่ฮอย โอ้โห นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ แสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์โอ้ยใครแสดงความยินดีกันย่อยการกีฬาเมืองไทยวันนี้ไม่ไปถึงไหนเลยสารวันเตี้ยลงเพราะอะไรล่ะครับก็เพราะว่าเรามีประธานโอลิมปิกชื่อพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา สืบทอดมาจากพ่อตาพลเอกประภาสจอมพลประภาสโทษทีเรียกผิดเป็นจอมพลประภาสจารุเสถียรก็อยู่กับตรงนี้ครับก็ไม่ไปไหนล่ะครับแล้วคนอย่างท่านไม่ใช่เลยครับที่ให้ ทักษิณไปดูโอลิมปิกที่ปักกิ่งโดยรับรองกับศาลรัฐธรรมนูญท่านยังลอยหน้าลอยตาอยู่บนบ่าแล้วยังมีคลิปถั่งเช่าอีกถงทหารบรรลัยหมดท่านก็ยังอยู่ได้อ้าวมาดูเรื่องนี้พูดแล้วเดี๋ยวของขึ้นนะครับคลิปถั่งเช่านี่ดูแล้วทุเรศมากดูภาพเมื่อกี้แล้วท่านจะเห็นเลยว่าแสดงความยินดีกับทีมวอลเล่เห็นด้วยเลย มอบเงินให้ทีมวอลเล่สองล้านบาทครับ ตบมือครับแม่เยี่ยมมาก เอาดูต่อไป สองล้านนึกว่าเงินนางปูพระโทไอ้แควด ปรากฏว่าหนึ่งล้านเอามาจากปตทอีกหนึ่งล้านเอามาจากกองสลากเอา ที่ตบมือคืนถุย ก็ ให้เงินนักกีฬาเอาเงินตัวเองสิครับ รวยจะตาย โอ้โหมีมหาศาล เอ๊ะตระกูลนี้เป็นยังไง ให้ไม่เป็นนะครับบริจาคไม่เป็นมีแต่เอากับเอากับเอากับเอา แล้วก็ ไปให้เขาเอาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะครับไม่รู้มันจะเอากันไปถึงไหนดูแล้วกันนะครับวันนี้เป็นแบบนี้บ้านเมืองเป็นแบบนี้ ไปทัวร์ต่างประเทศทำลายสถิติโลกแล้วอ่ะมาดูกัน ผลงานสองปีของนางยิ่งลักษณ์ เพิ่งแถลงไป ผมก็มาดูผลงานสองปีของนางยิ่งลักษณ์การบริหารประเทศของนางยิ่งลักษณ์ทักษิณคิด ยิ่งลักษณ์ทำประเทศไทย ล่มสลาย หรือเปล่ากำลังจะกำลังจะ ไม่มีผลงานอะไรสร้างรายได้เข้าประเทศเลยพ่อแม่พี่น้องบอกผมหน่อยสองปีเนี่ยนางยิ่งลักษณ์ทำรายได้อะไรเข้าประเทศรายได้หลัก เนื้อเนื้อท่องเที่ยวก็ไปให้ คัสโนหารหรือเตี้ยสุพรรณดูแลมาตลอดแล้วมันไหวไหมครับเดสมอลเล่หงิกมากล้องดองไปคนแล้วชุมพลศิลปะอัชชานะก็ วันนี้ ประเทศไทย ถูกหารเป็นเสี่ยงเสี่ยง ให้กับพรรคการเมือง ที่มาค้ำบัลลังก์ท่านเอานะครับนอกจากผลาญ ทั้งงบประมาณแผ่นดิน เงินในงบประมาณเงินนอกงบประมาณก็ตามไปกู้ผลาญแหลกไม่เหลือมาดูผลงานที่บริหารไปมหาศาลฉบับชาวบ้านแบบผมไม่ต้องไปฟังแล้วครับเล่มเบลเลอร์เลยเงินภาษีอากรพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นกว่าจะพิมพ์มาได้ใช้เงินอื้อซ่าเงินเราทั้งนั้นดูผมง่ายๆตัวเดียวเลย จี ดี พี ตั้งเป้าไว้เจ็ดอ่ะ